สวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับกับช่างนิกรนะครับ วันนี้ผมมี หินมาแนะนำนะครับ เป็นฟอสซิลหินนะครับ คือไม้กลายเป็นหินนะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก้อนนี้สามารถทำได้อ่าเก้านิ้วหรือสิบสองนิ้วนะครับหรือจะทำเป็นพระยืนก็ได้นะฮะ พระยืนก็จะได้ปาง วันศุกร์กับวันอาทิตย์นะฮะ ปางพระยืนนะ แล้ววันพุธอุ้มบาทนะครับผม เพราะเรากลัว ถ้าทำแบบ วันจันทร์พระยืนแบบวันจันทร์ ห้ามญาติกลัวมีความเสี่ยงนะครับ ไม้กลายเป็นหินนะครับ เนื้อไม้สวยนะครับ นี่ครับผม ที่เห็นอีกก้อนหนึ่งนี่ก็ใช่นะฮะแต่ว่า ติดจองลูกค้านะครับ ลูกค้าติดจองนะ ลูกค้าจองไว้แต่ยังไม่ได้โอนตังนะฮะ เดี๋ยวรอดูสถานการณ์อีกทีนึงนะครับ แต่ก้อนนี้นี่ชัวร์นะฮะ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจจะทำเป็นพระพุทธรูปนะ ซึ่งผมก็ทำให้กับลูกค้าไป องค์หนึ่งแล้วฮะที่ลง คลิปก่อนหน้านี้นะฮะ เป็นพระสิงห์หนึ่งสิบสองนิ้วนะฮะ นั่นก็ไม้กลายเป็นหินนะฮะนี่ก็ได้ขนาดเหมือนกันนะฮะ ได้ขนาดสิบสองนิ้วเหมือนกันนะครับเก้านิ้วก็ได้ฮะพระยืนก็ได้นะฮะเพราะความสูงมีให้นะครับ เผื่อลูกค้า สนใจจะสั่งทำนะฮะ หินฟอสซิลหินนี้อาจจะแพงกว่าหินทั่วไปนิดหน่อยนะฮะเพราะว่ามันเป็น ของดึกดำบรรพ์นะฮะของหายากหายากมากนะฮะ นี่ผมเจอในรอบ สิบปีเลยนะนะครับนะเนี่ย ผมเจอในรอบสิบปีเลยนะครับ ลูกค้าครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ โทรมาหาผมได้นะฮะ ทางเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง เก้า สอง สามนะครับ ไม้กลายเป็นหินนะครับ ฝากด้วยนะครับผม ที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะ นี่นะ เผื่อลูกค้าสนใจนะครับ หินก้อนนี้นะครับผม สามารถติดต่อผมมาได้ทางเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับ กับช่างนิกรนะฮะ เข้าไปดูตัวอย่างพระที่ผมทำเสร็จแล้วคลิปก่อนหน้านี้นะเป็นพระสิงห์หนึ่งสิบสองนิ้วไม้กลายเป็นหินนะครับ นะฮะ ประมาณนั้นฮะ ครับผม สุดท้ายนี้ฝากด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ